ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
อานุภาพเดชคุณหลวงปู่ตอน ท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไป นี่เนาะ แล้วมาเป็นความผิดตรงไหนเนี่ย กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ จากตอนที่แล้วเนี่ย หลังจากที่ได้แนะนำตัวหลวงเปล่งไปแล้ว ทีนี้เราอ่านแล้วอย่างนี้เนี่ย ก็จะทำให้เรารู้ว่าหลวงเปล่งท่านเป็นคนไม่ค่อยจะเชื่อ ในความศักดิ์สิทธิ์ของ เด็กคุณหลวงปู่เนี่ยจ้ะแต่มันคนละเรื่องกับความเคารพ นับถืออะไรต่างๆเนี่ยจ้ะ เพราะท่านติดตาม มารดาท่านมา ถ้าคุณไม่อยากจำไม่ผิดท่านเรียกมารดานายแม่หรืออะไรก็ไม่ทราบ นายแม่มึงมานานแล้วนะ ซึ่งพอมีคนเราไปถามลุงเปล่งว่าทำไมถึงไม่ค่อยเชื่อหลวงปู่ หลวงเปล่งก็จะตอบทันทีเลยว่านี่ท่านก็มีเหตุผลท่านนะจ๊ะ ก็จะให้เชื่อได้ยังไง เราเคยเห็นเกจิอาจารย์แทบทุกคนเลยเนี่ย เวลาเขาจะทำของขลัง หรือทำอิทธิปาฏิหาริย์อะไรเนี่ย เขาจะมีพิธีรีตอง เนี่ยจะต้องท่องคาถาต้องเขียนเลขสักยันต์หรือไม่ก็เสกเป่า อะไรสักอย่างเพื่อให้มันศักดิ์สิทธิ์ จะได้ไม่เห็นหลวงปู่ท่านทำอะไรสักอย่าง คือพอเราพูดหรือขออะไรเสร็จ แป๊บเดียวยังไม่ทันไรเลย หลวงพ่อท่านก็พูดกลับมาว่าเรียบร้อยแล้ว นี่คำของลุงเป่งนะ หรืออย่างขณะที่หลวงปู่กำลังนั่งฉันอยู่ พอมีญาติโยมก็มาขอบารมีให้ท่านช่วยอะไรสักอย่าง ท่านก็ทำแค่ส่งเสียงอื้ออื้อ แถมอื้อไปฉันไปอีกด้วย นี่เนาะ ยังไม่อยู่ครั้งหนึ่งลุงเปล่งเนี่ย ก็ขนผ้าเช็ดหน้าเป็นร้อยๆผืนเลยนะจ๊ะ เป็นปึกเลย ซึ่งพิมพ์รูปไปด้วยคุณหลวงปู่ ในวาระที่ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ ถ้าครูไม่ใหญ่จำไม่ผิดนะจ๊ะ เป็นพระภาวนาโกศลเถระหรือยังไงเนี่ยนะจ๊ะ นานมาแล้ว ก็เลยมีศรัทธา พิมพ์มาเป็นปึกเลย แล้วก็เอามาให้หลวงปู่ท่านช่วยทำให้ศักดิ์สิทธิ์ นี่เนาะเพื่อจะเอาไว้แจก เป็นที่ระลึกกับคนที่เขามากันไงนึกออกไหมจ๊ะ ซึ่งก็ไปกราบเรียนท่านนะ แต่หลวงปู่ก็ไปวางไว้ข้างๆสำหรับอาหารของเจ้าคุณหลวงปู่นะ กราบเรียนท่านว่าจะเอาไว้แจก สาธุชนที่เขามา มุทิตาสการะ เจ้าคุณหลวงปู่นี่เนาะ ท่านก็ เอาวางไว้ตรงนั้นน่ะ นี่นะแล้วก็ฉันไป แล้วก็แต่ท่านก็บอกนะเพ่งเองเอางี้สิ ฉันไป เองนี่นะ มันต้องเป่าพ่วงที่ทะลุถึงข้างล่างเลย คือสมมติมันเป็นตั้งขนาดนี้เนี่ยปุ๊บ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 ตั้งอย่างนี้นะ ยาวทีละผืนเรามันปึ๊ก นี่เนาะ แล้วหลวงปู่ท่านก็นั่งฉันไปเรื่อยๆพอฉันเสร็จท่านก็บอกหลวงเป่งว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้หมายถึงว่าฉันเสร็จนะ เองยกออกไปได้เลย คือสิ่งนี้เสร็จพร้อมฉัน นี่ตามทันไหมจ๊ะ นี่นะ คือถ้าไม่ค่อยจะมีเวลาต้องรักษาเวลาเนี่ยเพราะนั้นต้องทำอะไรก็อย่างนี้แหละ เหมือนฉันไปหายใจไป นี่ฉันไปก็ อย่างนั้นไปนะ ซึ่ง <laughs> หลวงเป่งท่านก็ไม่คุ้นน่ะอย่างนี้นะคุ้นแต่ต้อง มานั่ง เขียน ซึ่งพอลุงเปล่งเห็นดังนั้นแทนที่จะ alert ดีอกดีใจ แต่กลับขาดอกขาดใจมากเลยนะ รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันทีเลย เพราะก็มองว่าหลวงปู่ท่านไม่ยอมทำอะไรสักอย่าง คิดว่าหลวงปู่ท่านไม่ยอมเสกผ้าเช็ดหน้าให้ พอคิดอย่างนี้ท่านก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้านั้น ไปเที่ยวไล่แจกญาติโยมจนหมดเกลี้ยงเลย จ้ะ ไม่เหลือแม้แต่ผืนเดียว ไม่ยอมเก็บไว้เป็นของตัวเองเลยสักผืน นี่นะจ๊ะ เพราะมัวแต่คิดว่า ผ้าเช็ดหน้า ทั้งชุดเนี่ย จะ ไปศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร เพราะไม่เห็นหลวงปู่ท่าน ยอมเสกให้ นี่เนาะ แต่ที่ไหนได้ครับหลังจากที่หลวงเปล่งแจกเขาจนหมดแล้ว ไม่นานต่อมาปรากฏว่ามีคนเจออานุภาพกันมากมาย อีกทั้งยังมาเล่าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของผ้านั้นให้หลวงเปล่งฟัง ว่าเจออานุภาพอย่างนั้นอย่างนี้เช่นบางคนนะจะเห็นหลวงเปล่งเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟัง เขาเอาไปทดลองยิง ซึ่งไปลองยิงทำไมก็ไม่ทราบ เสียปืนเลย <laughs> แล้วคนยิงก็เสียเซลล์ไปด้วย แต่ปลื้มใจผ้า เนี่ยแต่ปืนเสียไปเลย พอเขามาเล่าให้ฟังทำให้ลุงเปล่งนึก แม่
แม่ เสียดายจัง แม่ เสียดายจัง แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายเสียดายเสียดายจัง
เสียดายจังเลยโอ้ เราไม่มีเลย แจกเขาไปหมดแล้ว พอหลวงเปล่งมารู้ทีหลังว่าผ้าเช็ดหน้านั้นศักดิ์สิทธิ์ หลวงเปล่งก็เลยยัง นี่นะจ๊ะ ก็ยังไม่หายคาใจว่าอยู่ๆผ้าเช็ดหน้านั้นเกิดศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร นี่เนาะดูเนี่ยท่านเป็นอย่างนี้จริงๆเลยจ้ะ ก็ได้ว่า หลวงปู่ไม่ได้เสกไม่ได้เป่าอะไรเลยเนี่ย ซึ่งความคาใจอย่างแรงนี่เองเนี่ย หลวงเปล่งก็เลยเข้าไปกราบถามพระเดชคุณหลวงปู่ ว่า หลวงพ่อ ทำไงครับ หลวงพ่อทำไงครับ เราไม่เห็นเสกเป่าอะไรกับเขาเลยนะ แล้วทำไมเขาเอาไป ลองยิงแล้ว มันยิงไม่ออกเสียปืนเหมือนกันเลย หลวงปู่ท่านก็ตอบแบบนิ่งๆ ก็นึกๆเอา <laughs> ก็นึกๆเอานะ หลวงปู่ก็ถามตัวเองก็นึกยังไงอ่ะ เผื่อจะได้ไปนึกมั่ง <laughs> หลวงปู่ก็ตอบเพิ่มก็นึกในตำแหน่งที่นึกแล้วมันสำเร็จสิ นี่เนาะ <laughs> ซึ่งก็คือศูนย์กลางกายฐานที่7นั่นเองแต่ท่านก็ไม่ได้บอก ท่านก็บอก นึกต้องนึกในตำแหน่งที่นึกแล้วมันสำเร็จสิ คือถ้าจะพูดกับลุงเป่งเนี่ยท่านจะ พูดนิดเผื่อให้ไปคิดมั่ง <laughs> ชวนติดตามเงี้ย และนี่เองคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลุงเป่งชอบพูดว่า ท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไป คือดูภายนอกเหมือนท่านไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่จริงๆท่านทำงานภายในตลอดเวลา จนเป็นเรื่องปกติธรรมดาของท่าน จึงทำให้ท่านเป็นมหาปูชนียาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ และมีอานุภาพอันไม่มีประมาณนั่นเอง นี่จ้ะ สาธุจ้ะ ก็เหมือนท่านอภิรูโปแหละ <laughs> อย่างนั้นนะ เจอคนละแบบ <laughs> หรืออีกคราวหนึ่งหลวงเปล่งและภรรยาก็ได้มาถวายภัตตาหารเพลกับหลวงปู่ <laughs> และคณะพระภิกษุสงฆ์ที่วัดปากน้ำ ที่หอฉันนะจ๊ะ พอหลวงปู่ ฉันเสร็จท่านกลับหันกลับมาพูดกับหลวงเป่งว่า พระจะให้พรแล้วนะ นี่นะ เดี๋ยวจะอาราธนานี่นะ พุทธเจ้าท่านเสด็จมา เอ็งจะเอากี่องค์ <laughs> เดี๋ยวให้ท่านมาให้พรเอง เอางี้เอาสัก10,000 องค์ดีไหม ศักดิ์สิทธิ์นัก <laughs> แล้วก็เองอธิษฐานเอาแล้วกันศักดิ์สิทธิ์จริงๆ นี่เนาะ เดี๋ยวท่านมา10,000 องค์ <laughs> คนที่ อะไรล่ะนึกไม่ออก <laughs> พอเจออย่างนี้ทีไรเนี่ย ลุงเป่งก็เกิดอาการงง ไม่เข้าใจ แต่ต่อหน้าคนอื่น เยอะเพราะว่ากำลังจะให้พร <laughs> ก็เลยคิดในใจนะจ๊ะว่า เราคงบ้าแน่เลย <laughs> ท่านพูดอะไรท่านก็ไม่รู้ พระเจ้าจะเสด็จลงมาให้พรได้ยังไงเนี่ย แค่องค์เดียวก็เหลือเฟือ <laughs> นั่นนี่มาเป็นหมื่นอย่างนี้ แล้วก็พระเดชคุณหลวงปู่ ท่านยังกำชับซ้ำอีก ก่อนที่จะให้พร นี่นะให้ลุงเป่งกับภรรยาท่านอธิษฐานดี มาแน่นอน <laughs> นี่นะ มาแน่นอนอีกเนี่ยโอ้ แต่ลุงเป่งก็ไม่เข้าใจเนี่ยที่คิดอย่างนี้เนี่ยจากลุงเป่งไม่เข้าใจเรื่องการทำวิชา ก็เลย ไม่เข้าใจความหมายที่พระเดชคุณหลวงปู่พูด แต่ถ้าผู้ที่ทำวิชา ได้มาฟังก็จะเข้าใจทันที การอาราธนาพระเจ้ามาแค่หมื่นองค์เป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวนี่นะจ๊ะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ซึ่งนอกจากลุงเปล่งจะไม่เข้าใจคำพูดที่พระเดชคุณหลวงปู่พูดแล้ว นี่นะจ๊ะไม่ใช่ท่านเพียงลำพัง ท่านยังมีแนวร่วม ที่ไม่เข้าใจด้วย คือภริยาของท่าน ที่มาด้วยกันนี่นะ เพราะก็ไม่เข้าใจสิ่งที่พระเดชคุณหลวงปู่พูดเหมือนกัน ภรรยาลุงเปล่งก็บอกว่า เมื่อท่านบอกว่าเองจะอธิษฐานแล้วก็อธิษฐานนะ ไม่รู้ว่าหลวงปู่ท่านจะพูดอะไรของท่านเราก็เลยอธิษฐานส่งเดชไปอย่างนั้นนะ เพราะตอนนั้น ไม่คิดว่าท่านจะศักดิ์สิทธิ์จริง เพราะเห็นท่านนั่งเฉยๆ ไม่เห็นมีพิธีรีตองอะไร เราก็เลยนึกว่า <laughs> ไม่มีอะไรนี่นะ โอ้ยิ่งภรรยาท่านเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังเดี๋ยวก็เขียนมาหรือเปล่าเนี่ย พอภรรยาท่านจะเล่าไว้ท่านจะหัวเราะไปอย่างเงี้ยขำขำขำตัวเอง เมื่อท่านให้อธิษฐานแล้วก็อธิษฐานส่ง <laughs> เดชไปงั้นเองนี่นะแล้วขอให้มีบ้านสักหลังหนึ่ง ไม่ต้องหลังใหญ่ <laughs> แล้วก็มีสนามหญ้านิดหน่อย หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เอาอะไรดีนะ เอาแค่นี้พอ <laughs> อ๋อ ไม่นานเท่าไหร่นะ นี่ท่านมาเล่าอีกบอก ตอนหลังเราก็ได้บ้านแค่นั้นน่ะ แล้วมีสนามหญ้านิดเดียวจริง ผมไม่รู้นี่รู้งี้นะ <laughs> เอาหลังเบลอเลย ท่านเล่าไปก็ท่านหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก <laughs> แต่หลวงเป่งท่านจะไม่หัวเราะท่านจะ ขึงขังเล่าจริงจังแต่ภรรยาท่านจะขำขำ <laughs> และจากการที่หลวงเป่งที่ไม่ค่อยเข้าใจและไม่ค่อยเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่นี่เองเนี่ย หลวงเป่งก็เลยไม่คิดที่จะอธิษฐานขออะไรที่มันใหญ่โตนัก นี่นะ <laughs> คือแทนที่ลุงเปล่งจะอธิษฐานขอให้เป็นมหาเศรษฐีระดับโลก มีกินมีใช้เหลือเฟือ จะได้ไม่ต้องทำมาหากินอีก แต่ลุงเปล่งกลับคิดและอธิษฐานขอแค่ว่า ให้ได้ทำงานอยู่บริษัทบอร์เนียว ไปจนกว่าบริษัทจะเจ๊ง คือตอนนั้นท่านอายุเยอะแล้ว แล้วท่านต้องเอาที่เสียบหูแล้ว ท่านช่วยฟัง ท่านได้ยินไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นคุยกับเจ้านายทีหรือเพื่อนร่วมงานทีต้อง <laughs> ส่งเสียงกัน <laughs> ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าลุงเปล่งอยากจะทำงานไปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากบริษัทบอเนียเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงสูงมาก เพราะนั้นก็ทำไปจนกว่าจะเจ๊ง <laughs> แต่แม้บริษัทบอเนียจะมั่นคงขนาดไหน แต่สิ่งที่ไม่มั่นคงก็คือสถานภาพของลุงเปล่งค่ะ และลุงเปล่งทะเลาะกับหัวหน้าที่เป็นฝรั่งทุกวัน ทะเลาะทุกวันเลย ท่านก็เลยกลัวว่าจะโดนไล่ออก เพราะคนที่ทะเลาะกับนายฝรั่งโดนไล่ออกกันเป็นแถวเลย คือถูกยื่นซองขาว ลุงเปล่งเล่าคุณวิใหญ่ฟังนะจ๊ะว่า เขายื่นซองขาวข้ามหัวผมไปมานะ เฉียดโต๊ะนั้นเฉียดไปเรื่อยเลย แต่ข้ามไปไม่ถึงผมสักทีเลยไม่โดนเลยเนอะ แต่ลุงเปล่งก็กลัวมากนะ แบบตัวเองจะต้องเป็นอะไรต่อไป แล้วจะเป็นรายต่อไปหรือไม่ นี่เขาอีกละ กระดาษหมดพอดี <laughs> เขาไปถามลุงเปล่งจะศักดิ์สิทธิ์เพียงไร นี่นะ มันหมดแล้วอ่ะ <laughs> กระดาษหมดพอดี